สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่ก็พาน้องๆมาเล่นเกมที่ทำพายจากเนื้อซอมบี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเกมนี้ก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะคะทุกคนแล้วก็ฟาร์มเงินง่ายด้วยค่ะ อันดับแรกเขาก็จะมี quest ให้เรามานะคะ ก็คือให้เราหยิบซอมบี้นะคะ ซึ่งสามารถหยิบได้หลายตัวเลยเนอะแล้วก็มาบดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นเนื้อซอมบี้นะคะ เราก็สามารถหยิบได้หลายชิ้นเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มาใส่เครื่องนะคะ นี่ใส่เครื่องเสร็จแล้วนะคะ ให้เราใช้งานเครื่องเขย่านั่นเองค่ะ ก็จะได้พายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้ต่อเลยเนอะเป็นสายพานตู้อบนะคะ ซึ่งเมื่อเราหยิบพายขึ้นมานะคะ มันก็จะมีราคาบอกนะ เช่นชิ้นนี้ราคา 29 นั่นเองค่ะ แล้วเราก็มาวางขายได้เลยค่ะ เดี๋ยวก็จะมีลูกค้าเข้ามาซื้อนะคะ แล้วเราก็จะได้เงินนั่นเองค่ะ เงินเอาไว้ทำอะไรหรอ นี่เลย เมื่อเรามีเงินแล้วนะคะ เขาจะให้เราไปซื้อ อันดับแรกเขาให้เราไปที่ shop gunsmith นะคะ ก็เป็นพวกร้านขายอาวุธนั่นเอง ตรงนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 5 บาทนั่นเอง ก็เป็นเตารีดนะ หรือว่าไม้รีดแป้ง เสร็จแล้วก็มาวาง แล้วก็กดคิดเงินตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วถึงหยิบไปได้ เงินก็จะเป็นเงินรวมของทีมนะทุกคน ไม่ใช่เงินเราคนเดียวนะ คือเราต้องช่วยเหลือกันและกันนะคะ แล้วก็อย่าใช้เงินเฟ้อจนแบบเพื่อนไม่สามารถซื้อของอะไรได้ค่ะ เกมนี้เล่นสูงสุดได้ 4 คนค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาซื้อค้อนนะคะ เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งเนอะ แต่ตอนนี้น้องโปรดซื้อมาให้เรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ที่เราเอาไปใช้ในการซ่อมแซมหน้าต่างหรือว่าร้านของเราที่มันผุพังขนาดเนี้ย เห็นไหมคะทุกคน เราก็มาถือค้อนมาที่ตรงหน้าต่างของเราเนอะ สามารถกดค้างได้เลยนะคะ ในการซ่อมแต่ละครั้งนะคะ จะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ2เนอะ2เหรียญ2บาท2อะไรก็แล้วแต่ก็คือใช้เงินเป็นจำนวน2เหรียญนั่นเองค่ะ แล้วก็จะต้องมีหน้าที่ในการซ่อมนะคะ ช่วยเหลือกันนะ กดค้างได้เลยนะทุกคน ซึ่งพี่ก็มัวแต่นั่งซ่อมทีละอย่างทีละทีทีละทีนะคะ น้องป่วยก็บอกว่าทำไมแม่ถึงไม่กดให้มันทีเดียวให้หมดนะ นี่ โอเคค่ะ ยังไม่หมดเหลือฝั่งนี้นะ กระโดดสิกระโดด เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เขาให้เราคือ quest ต่อไปก็คือให้เราสู้ตอนกลางคืน เราสามารถกดข้ามได้นะคะ ให้เป็นตอนกลางคืนค่ะ แต่คืนนี้เป็นคืนที่1เรามาดูกันซิว่าซอมบี้จะบุกมาทางไหนบ้าง คืนแรกยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ นี่ อุตส่าห์เปิดประตูให้เข้ากลับไปกระโดดตรงหน้าต่างนะ ในการที่เราโจมตีซอมบี้ตรงหน้าต่างจะได้เปรียบกว่านะคะ พอเลือดเราก็จะไม่ลดเนอะ แต่เราก็คือเป็นเกราะให้เราได้อย่างดีเลยนะ แต่ถ้าเราเคลียร์ไม่ทันนะคะ ซอมบี้ก็จะเข้ามานะคะ แล้วก็โจมตีเราทำให้เราเลือดลดนะคะ ตอนนี้หน้าต่างเราพังแล้ว ซอมบี้ที่ไฟไหม้ก็คือหายไปเลยเนอะ สลายไปเลยนะคะ และตอนนี้คือเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการเก็บซอมบี้ที่เราตีไปหรือว่าเพื่อนๆตีไปในตอนกลางคืนนะคะ เพื่อที่จะมาใส่เครื่องทำพายนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องทำพายปกติเลยนะคะ จากเมื่อคืนนะคะ ซอมบี้ได้บุกหน้าต่างเรามาเนอะ เราเช้ามาเราก็จะต้องทำการซ่อมแซมนะคะ ก็คือเคลียร์ซ่อมให้หมดเลยเนอะ คืนนี้ก็เป็นคืนที่2นะคะ เราต้องคอยเฝ้าร้านด้วยนะคะ ไม่ใช่ออกมาหมดเนอะ เมื่อนั้นจะเกิดเหตุการณ์ไม่มั่นใจว่าซอมบี้เข้าไปทำอะไรที่ตู้ปั่นไฟ เข้าไปกิน หรือเข้าไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละทุกคน ก็จะทำให้เราแพ้ได้เลยนะคะ เราต้องดูแลเครื่องปั่นไฟเอาไว้ให้ดีนะคะ อย่าให้ซอมบี้เข้ามากินเครื่องปั่นไฟเรานะคะ ก็จะประมาณนี้เนอะ ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่3แล้วนะคะ จากที่เราก็ทำการซ่อมหน้าต่าง แล้วก็ทำเนื้อซอมบี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถมาฟาร์มของได้ เอ้ย มาซื้อของได้แล้ว เนื่องจากเงินเราเหลือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น bandage ผ้าพันแผลนะคะ ทุกคน ราคาอยู่ที่ 25 นะคะ สามารถพันได้เนอะในระดับหนึ่งนะ ไม่สามารถเต็มได้นะคะ พี่ไม่มั่นใจเพราะพี่ก็ยังไม่ลองนะคะ แต่น้องโปรดบอกว่าเหมือนพันแล้วไม่สุดนะคะ เหมือนเต็มไม่สุดค่ะ ก็คือได้ระดับหนึ่งค่ะ ระหว่างที่พี่กำลังซื้อของนะคะ น้องโปรดก็เรียกให้พี่ไปดูอะไรดีๆนะคะ ซึ่งพี่ก็มาเอะใจ ตรงนู้นเนอะว่าคืออะไร แล้วก็ตามน้องโปรดมาค่ะ น้องโปรดก็ทำการถือปืนค่ะ รวบรวมปืนไว้เยอะๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าทำทำไมทำเพื่ออะไรนะคะ น้องบอกว่าจะเอากลับไปขายที่บ้าน <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไปทำไม แต่น้องก็บอกว่าแต่ก็ไม่มีคนซื้อหรอก ก็ใช่ไงคะ มันไม่สามารถ คือแบบว่าคนอื่นลูกค้ามาซื้อได้ มีแค่เราเท่านั้นที่สามารถซื้อได้นะคะ เอามาลกร้านซะงั้นแหละ ตอนนี้เราก็มาข้ามวันกันเลยดีกว่าค่ะ โดยที่เรากดตรงสวิตช์ข้ามวันตรงนี้ได้เลยเนอะ เพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้วค่ะ ก็จะเป็นคืนที่3นะคะ ที่ซอมบี้จะทำการบุกนั่นเอง เราก็เตรียมรับมือได้เลยนะคะ ที่จะต้องสู้รบค่ะ ซึ่งซอมบี้นะคะ ก็มีหลายแบบนะทุกคน มันมีซอมบี้นี่ด้วยที่หัวเป็นแบบว่าผักต่างๆนะคะ เวลาเราเอามาบดนะ มันก็จะออกมาเป็นผักนั้นๆนะคะ แล้วก็สามารถเอามาทำเป็นพายที่ราคาอัพสูงขึ้นได้อีกด้วยค่ะ เกมก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะคะ คือเราก็ดูแลร้านเราคอยดูแลร้าน <laughs> อุ้ยจะตุยอยู่แล้ว คอยดูแลร้าน คอยช่วยเหลือเพื่อน คอยทำพาย ซื้ออาวุธ ประมาณนี้ค่ะ ก็เล่นเพลินๆได้ระดับหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้พี่ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน